สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเสาวนีย์ พิชัยรักษ์พรนะคะ เป็นกุมารแพทย์เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการและพฤติกรรมเด็ก วันนี้คุณหมอก็จะมาพูดถึงพัฒนาการในเด็กวัยอายุ 4-5 ปีนะคะ แล้วก็วิธีการส่งเสริมพัฒนาการในเด็กวัยนี้นะคะ ในเด็กวัย 4-5 ปีเนี่ยเป็นวัยที่มีความ มั่นใจในตัวเองมากนะคะ เด็กมีความอยากรู้อยากเห็น มีความสนใจสิ่งแวดล้อมที่แปลกใหม่ พร้อมที่จะเรียนรู้และฝึกทักษะใหม่ๆได้เป็นอย่างดี พัฒนาการในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ เด็กในวัยนี้เนี่ยจะสามารถก้าวสลับเท้าขึ้นบันไดได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ มีการทักษะการทรงตัวที่ดีมากขึ้น นอกจากนี้ในพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก เด็กก็จะชอบขีดเขียน สามารถวาดรูปสี่เหลี่ยมตามแบบได้ วาดรูปคนที่มีอวัยวะมากกว่า 3 ส่วนได้นะคะ เด็กในวัยนี้ก็จะเริ่มใช้กรรไกรตัดกระดาษตามเส้นได้เช่นกันนะคะ ทักษะทางสังคมในเด็กวัยนี้เองเนี่ยก็จะชอบเล่นกับเพื่อนเป็นกลุ่ม ชอบเล่นบทบาทสมมุตินะคะกับเพื่อนๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเด็กวัยนี้ก็จะชอบทำทุกอย่างด้วยตัวเอง การช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวัน เช่นแปรงฟันเอง อาบน้ำเอง เด็กๆก็จะสามารถทำได้เองโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยเหลือได้เลยนอกจากนี้นะคะ เด็กก็จะมีพัฒนาการทางภาษาที่ดีมากขึ้นนะคะ เด็กจะรู้จักการตั้งคำถามโดยเฉพาะคำถามทำไมมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเด็กก็จะยังรู้เกี่ยวกับพยัญชนะ ไทยบางตัวที่เขาพบเจอได้บ่อยนะคะ เด็กก็จะรู้ในเรื่องของขนาดสั้นยาว ใหญ่เล็กนะคะ รู้จักในเรื่องของซ้ายขวาค่ะ กิจกรรมที่วันนี้คุณหมอจะมาแนะนำให้กับผู้ปกครองนะคะ เพื่อช่วยส่งเสริมพัฒนาการในเด็กวัยนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ผู้ปกครองจัดเตรียมสถานที่ โดยติดเทปกาวสีที่พื้น เป็นแนวเส้นตรงยาวประมาณ 2-3 เมตร เตรียมลูกบอล และนำตะกร้าหลากสีวางไว้ปลายทางของเส้น ให้เด็กหยิบลูกบอลตามคำสั่ง และวางฝ่าเท้าให้อยู่บนเส้น แล้วค่อยๆเดินต่อเท้าสลับไปมาบนเส้น ก้าวไปทีละนิด ช้าๆ จนกระทั่งเดินต่อเท้าไปจนสุดทางเดิน นำลูกบอลใส่ตะกร้าให้ถูกสี ในขณะเดินบนเส้นอาจให้เด็กกางแขนทั้งสองข้างออก เพื่อช่วยในการทรงตัวค่ะ ผู้ปกครองชวนเด็กวาดวงกลมและสี่เหลี่ยม โดยวาดให้เด็กดูก่อนเป็นตัวอย่าง แล้วให้เด็กทำตาม อาจชักจูงให้เด็กสนใจ โดยวาดต่อเติมเป็นภาพ เช่น ผู้ปกครองวาดปลา และให้เด็กวาดวงกลมเป็นตา หรือฟองสบู่ หากเด็กทำไม่ได้ ผู้ปกครองสามารถหาแบบฝึกหัดตามรอยประ หรือใช้จุดสี เช่น จุด4จุด และให้เด็กลากเป็นรูปสี่เหลี่ยม จนเด็กสามารถวาดรูปสี่เหลี่ยมได้ด้วยตนเอง ให้เด็กยืนหน้ากระจก โดยผู้ปกครองยืนอยู่ข้างๆด้วย หยิบแปรงฟันและยาสีฟันมาบีบเตรียมให้เด็ก หรือช่วยกันบีบ แล้วบอกเด็กว่า เดี๋ยวจะแปรงฟันให้ดู แล้วลูกแปรงตามนะ หากเด็กยังแปรงไม่ได้ ให้ช่วยจับมือเด็กแล้วแปรงให้เด็ก โดยให้เด็กหันหน้าเข้าหากระจก เพื่อให้เด็กเห็นตนเองในกระจกตอนแปรงฟัน จากนั้นค่อยๆลดระดับการช่วยเหลือ จนเด็กสามารถแปรงเองได้ เตรียมเททรายใส่ถาดก้นแบน เพื่อใช้สำหรับการเขียนพยัญชนะ ผู้ปกครองให้เด็กทายพยัญชนะ โดยผู้ปกครองเขียนพยัญชนะ เช่น กอไก่ ขอไข่ โดยใช้นิ้วลากพยัญชนะบนทราย และให้เด็กบอกชื่อ จากนั้นสลับให้ผู้ปกครองเป็นคนบอกชื่อพยัญชนะ และให้เด็กเขียนบนทรายบ้างค่ะ